สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ Benison BE 144A นะครับเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องทะเบียนนะครับตัวนี้นะครับ รูปทรงสวยงามนะครับ วิธีบันทึกช่องนะครับก็ไม่ยากนะครับเรามาเริ่มวิธีบันทึกช่องพร้อมกันนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้หน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นเลข memory อยู่ด้านบนนะครับ 02 นะครับ 02 0 เนี่ยครับ 01 เนี่ยครับ เนี่ยครับ ถ้ามาเจอแบบนี้นะครับ แบบช่อง memory แบบนี้นะครับ ให้เอาออกก่อนนะครับไม่งั้นมันจะบันทึกไม่ได้นะครับ วิธีเอาเลข memory ออกให้ทำแบบนี้นะครับ กด V ทับ M นี่ครับ กดไป 1 ทีครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ หาย เห็นไหมครับ เราก็ใส่ความถี่ได้เลยนะครับผมสมมุตินะครับ จะเป็น 168275 นะครับสมมุตินะครับ 168 275 ปึ๊บ ได้ความถี่ที่ต้องการแล้วนะครับ วิธีบันทึกให้ทำแบบนี้นะครับ กด F เป็น1ทีครับวิธีบันทึกนะครับ กด F เป็น1ทีปึ๊บ ช่องมันจะกระพริบให้เราใส่เห็นไหมครับอันนี้มันใส่ได้ทั้งหมด128 ช่องนะครับเนี่ย128 ช่องเนี่ยครับ128 ช่อง ท่านก็เลือกมา 1 ช่องนะครับ ช่องไหนก็ได้นะครับผมสมมุติเอาเป็นช่องที่ 1 นะครับ ช่องที่ 1 ครับปึ๊บได้ช่องที่ต้องการแล้วนะครับ ให้กด V ทับ M นี่ครับตัวนี้ครับกดไป 1 ทีครับ ปึ๊บ ก็คือเรียบร้อยการบันทึกนะครับ เราเข้ามาดูช่องที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้เนี่ยครับเป็นช่องที่ 1 ไหมให้กด V ทับ M ซ้ำไป 1 ทีครับปึ๊บ มาแล้วเห็นไหมครับเนี่ย168275เนี่ย001เนี่ยครับก็คือช่องที่ 1 นั่นเองนะครับ ช่องต่อไปนะครับให้ทำเหมือนเดิมครับวิธีจะบันทึก ให้เอา 01 ออกนะครับโดยกด V ทับ M ครับเนี่ยครับกด V ทับ M 1 ทีครับปึ๊บ153 150นะครับ153 150นะครับเนี่ยครับ ได้ช่องที่ต้องการแล้วนะครับก็ทำเหมือนเดิมครับกด F เลื่อนมาเลข2ครับเนี่ยอันนี้มัน001ใช่ไหมครับเลื่อนลูกศรขึ้นเนี่ยครับ เป็น002นะครับได้ช่องที่ต้องการแล้วให้กด V ทับ M ไป1ทีครับ ปึ๊บ นะครับเข้ามาดูช่องที่บันทึกไว้นะครับให้กด V ทับ M 1ทีครับปึ๊บ เห็นไหมครับเรามาดู ช่องที่2เห็นไหมครับถอยลงก็จะเป็นช่องที่1เห็นไหมครับวิธีบันทึกช่องนะครับ ไม่ยากนะครับไม่ยากลองมาทำดูนะครับลองมาทำดูครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ